ธรรมะสวัสดีทุกท่าน วันนี้ก็วันจันทร์และวันอังคาร เรียนออนไลน์ ซึ่งวันนี้ก็ครูบาอาจารย์มาสอนออนไลน์ และก็พรีเซนต์งานของนิสิต มจร นะ หนึ่งนั้นก็คือเราด้วยและเพื่อนสหธรรมิกด้วยกันนะ ก็บรรยากาศเป็นเช่นไรก็ดูชมได้นะ ทุกท่านทุกคน
มีให้ชัดเจน ครับ ถ้ามีก็ดี เพราะในโครงสร้าง
ยามว่างของผู้เฒ่าเนาะ หลวงตาที่วัดเนาะ ยามว่างมีงานอะไรก็ทำ นอกจากท่องตำรา อ่านคัมภีร์ขอม กวาดวัด ทำวัตรสวดมนต์ ตีระฆังบ้างนะ ก็มีการก็ทำไม้กวาดไว้ใช้ภายในวัดเนาะ ภายในวัด นี่ก็คือหลวงตา วัดบ้านเรานะ อายุเยอะแล้วนะ ยังแข็งแรง
เชียงโดงเด้
<laughs> เชียงโดง เชียงโดง ญาติโยมพุทธศาสนิกชนนะ ทุกท่านทุกคน อดีตก็วัดก็คือเป็นที่ศึกษา เป็นโรงเรียนนะ ของลูกของหลาน แต่ว่าสมัยปัจจุบันนั้นเจริญก้าวหน้าไปนะ <coughs> อันนี้ก็หลวงตากวาดวัด ทำไม้กวาด <laughs> ทำไม้กวาด ยามว่างก็ทำไม้กวาด
เราลงไปตี 5 เสร็จ
อ๋อ
เรารัฐบาลเลยบุญเยบานรัฐบาล
อธิบาย หาอธิบาย
ไปต่อเลย
ยอดเยี่ยม
แล้วก็หลวงตาปัดกวาดทำความสะอาดเก็บใบไม้นะ ยามว่างๆ ออกกำลังกายพัฒนาวัดดูแลวัด <laughs> ปัดกวาดนะวัด ปัดกวาดใบไม้ เพราะว่าใบนี้ก็หล่นลงมายังไม่หมด ทิ้งเพื่อเป็นปุ๋ย แล้วก็เก็บรวมก็ใส่ผ้าไวนิล ทิ้งกันเนาะ ก็เจริญสุขสวัสดีเนาะ ทุกท่านทุกคนนะ ก็นำพาทุกท่านมาดูมาชมบรรยากาศยามเย็นนะ ของ Wat Salaonakok ในวันที่อากาศสดชื่นสดใส ฟ้าครึ้มทั้งวันนะ แดดไม่ออกนะวันนี้นะ แดดไม่ออก แล้วก็ในส่วนนี้ก็นะ ก็จะได้เวลา 5 โมงเย็นนะ ที่พระคุณเจ้า วัดเสลานาก๊อกจะได้ทำวัตรสวดมนต์เย็นกันเนาะ เจริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ และก็ทำกิจวัตร ของตัวเองให้เกิดความ สมบูรณ์ สมบูรณ์ ในส่วนนี้ก็ เจริญพรญาติโยมที่มีบุญมีโอกาส ก็ขอเจริญพรนะ ทุกท่านร่วมบุญร่วมกุศลกันเด้อ ทำวัตรสวดมนต์เย็นกันนะ ซึ่งวันนี้ก็จะเก็บเกี่ยวกิจวัตร ทั้งวันนะ มาฝากทุกท่านนะ ก็ได้ ว่าอยู่วัดนะ ทำอะไรบ้างนะ ในส่วนของพระคุณเจ้านะ ก็ จะเก็บภาพบางส่วนนะ บาง อย่างบางรายการนะ ที่พอเก็บได้ บันทึกลงใน YouTube ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะ ซึ่งก็เมื่อท่านทั้งหลายได้ดูได้ชมแล้วก็อย่าลืม อนุโมทนาสาธุในบุญในกุศลด้วยกันนะ ทุกท่านทุกคน ก็ถือว่าเป็นการอยู่นะ เพื่อที่จะประพฤติวัตรปฏิบัติธรรม ยกจิตยกใจของเราท่านทั้งหลายให้ สูงขึ้นนะ ประพฤติวัตร ปฏิบัติเจริญสมณธรรมในธรรมะคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันนะ ในส่วนนี้ก็นะ ก็ให้ท่านทั้งหลายได้ ร่วมอนุโมทนายินดีนะ ก็วัดบ้านนอกคอกนาตามชนบทนะ ช่วงนี้ก็ พระเจ็ดแปดรูปก็ถือว่ามากนะ ปกติวัดทั่วๆไป พระคุณเจ้าจะไม่เยอะนะ ญาติโยมไม่เยอะ แต่ว่าวัดเรานะ ก็ถือว่าพระคุณเจ้าก็เยอะ เพราะว่านะ เป็นหมู่บ้านใหญ่ แล้วก็ศรัทธาญาติโยมก็มีกำลังเพียงพอ ที่จะดูแลอุปัฏฐากอุปถัมภ์พระคุณเจ้าในส่วนของปัจจัยสี่ ตามยถากำลัง สภาพกำลังพอที่จะทำได้นะ ทุกท่านทุกคน ในสิ่งก็ฝากทุกท่านได้ดูได้ชมอนุโมทนาสาธุ บรรยากาศยามเย็นก่อนทำวัตรสวดมนต์ นำพาบุญกุศลยามเย็นนะ มาฝากทุกท่านเนาะ จะได้ เพราะว่านานแล้วนะ ไม่ได้อัปโหลดลง YouTube นะ ก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนตรงไหนดีนะ ก็จะออกไปข้างนอก ก็บรรยากาศ ธรรมชาติช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูร้อน ใบไม้ร่วง ใบไม้เหี่ยวเฉา นะ ก็จะเก็บภาพ ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ไม่ค่อยจะ เท่าไหร่นักเนาะ ญาติโยมนะ ก็ เก็บบรรยากาศเฉพาะภายในวัด มาฝาก ทุกท่าน ได้อนุโมทนาสาธุในบุญในกุศลร่วมกันนะ ญาติโยมนะ Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ yadidaṃ cīvaraṃ tadupabhuñjako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo suñño. Sabbā jigucchanīyāni nijjhāyanti. Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ yadidaṃ.